สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับ สำหรับวันนี้นะครับออมสินความคิดก็จะน้อมนำ เรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง ธรรมบทเพราะธรรมบทนี้ก็คือเป็น เรื่องสรุปที่นักปราชญ์โบราณท่านสรุปมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะมีนิทานธรรมบท ในนิทานธรรมบทพอจบแล้วพระพุทธเจ้าก็จะตรัสสรุปว่าไอ้นิทานเรื่องนี้มันตรงกับภาษิตหรือว่าบทสรุปของพระองค์ท่าน แล้วก็นักปราชญ์ก็ได้คัดว่านิทานพวกนี้มีประมาณ 400-500 เรื่องนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นนิทานแล้วก็มี คำของธรรมบทคือเป็นจะเป็นพุทธภาษิตก็ได้เป็นภาษิตของพระพุทธเจ้าก็ได้แล้วแต่ เป็นเรื่องดีๆผมจึงได้ตั้งชื่อว่าธรรมบทยอดแห่งความดีนะครับ เรื่องแรกวันนี้ก็เป็น คนทั่วไปจะคิดว่ามันเป็นหัวใจนะเป็นหัวใจในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ทำความชั่วทุกชนิด ทำแต่ความดีทำใจให้ผ่องใสนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็จะพูดประโยคนี้ตรัสประโยคนี้ ว่าไม่ทำความชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสไม่ทำความชั่วเนี่ยก็คือศีลนั่นเองทำแต่ความดีก็สมาธิทำใจให้ผ่องใสคือปัญญาเห็นไหมฮะเราจะเห็นไหมว่า ทั้งหมดทั้งโลกเนี่ย รวมกันแล้วคำสอนสามคำเนี่ยถ้าน้อมนำไปปฏิบัติไม่ทำความชั่วโอ้โหอกุศลกรรมทั้งหลายเนี่ยคือความชั่วอกุศลกรรมบท ในศาสนาพุทธก็จะมี10เรื่องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดปดมดเท็จอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือไม่ทำความชั่ว ไอ้สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายเนี่ยคือความชั่วเราไม่ทำเพราะปิดความชั่ว ถึงจะไม่ดีมากแต่ก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย แต่ถ้าจะดีมากขึ้นก็อีกบันไดอีกชั้นหนึ่งคือทำแต่ความดี มี อะไร เรื่องราวของพรหมวิหารสี่หรือว่าฆราวาสธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นคุณงามความดีนะศีลสมาธิปัญญานี่เป็นบุญเป็นกุศลก็เป็นความดี หรือว่า คำทั้งสองคำสามคำสี่คำห้าคำอะไรต่างๆของพระพุทธเจ้าที่ตรัสมาเป็นชุดๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยจนกระทั่งถึงมงคล38 สิ่งต่างๆเราเนี่ยเป็นความดีทางนั้นนะความดีมากมายมหาศาลเราไม่ทำความชั่วก็ยังไม่ดีมากแต่ถ้าทำความดีมันก็จะดีขึ้น สุดท้ายเลยเนี่ยดีสุดๆไปถึงนิพพานเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีได้ก็ต้องทำจิตใจให้ผ่องใสเพราะในหลักศาสนาพุทธเนี่ยวัดกันที่ใจ ถ้าใจใครใสมากกว่ากันก็ขึ้น เป็นเทวดาเป็นพระพรหมหรือว่าไม่ต้องกลับมาเกิดอีกก็ได้ในสมัยพุทธกาลจะมีเยอะนะคือไปนิพพาน เพราะฉะนั้นขั้นสุดท้ายเนี่ยสำคัญสุดแต่ก็ต้องมีขั้นต้นคือไม่ทำชั่วก่อน งดทำความชั่วก่อนไม่ว่าจะผิดศีลห้าหรือ อกุศลกรรมบท10เราไม่ทำ เรามาทำกุศลกรรมบท10ดีกว่ามารักษาศีลมาสร้างพรหมวิหารเรามี มาแบ่งปันมีทานศีลภาวนาทำบุญกันดีกว่าอันนี้เป็นขั้นที่สองขั้นที่สามเนี่ยคือภาวนาหรือว่าทำจิตใจให้ผ่องใสเนี่ยเป็นปัญญาปัญญาคือเข้าใจอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วนี่คือปัญญาคนมีปัญญาแล้วก็รับรองได้ว่าไม่ตกนรก ไม่ใช่ความรู้ปัญญาไม่ใช่ความรู้ความรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสติปัญญาเท่านั้นเอง ถ้าความรู้นั้นนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรมันก็ไม่เรียกปัญญาปัญญาคือจะเข้าใจทะลุมิติไปเลย ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่วเห็นไหมครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพระธรรมบทที่ผมน้อมนำมาเล่าสู่ให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังได้ศึกษาเข้าใจคือหลายคนก็ท่องได้ไม่ทำชั่วทำดีทำจิตได้ผ่องใสเนี่ยแต่เวลาเราทำจริงๆ เราไม่ค่อยได้ปฏิบัติทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะครับ ต่อไปอีกสักบทหนึ่งในธรรมบทนี้บอกว่าอีกไม่นานร่างกายนี้จักปราศจากวิญญาณ ถูกทอดทิ้ง ทับถมบนแผ่นดินเหมือนท่อนไม้อันหาประโยชน์มิได้ เห็นไหมครับ อีกไม่นานร่างกายนี้จะปราศจากวิญญาณถูกทอดทิ้งลงบนแผ่นดินเหมือนท่อนไม้นี่ก็คือพระพุทธเจ้า ตรัสให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่มีอะไรแน่นอนบางคนยังหนุ่ม บางคนก็คิดว่ายังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ยังสวยยังปิ๊งไปพยายามไปทำหน้าทำผิวอะไรต่างๆเนี่ยมันไปโกหกธรรมชาติไม่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องแก่ต้องเหี่ยวต้องย่นก็ดูใบไม้ออกมาใหม่ๆก็จะเหลืองเหลืองแล้วก็มาเขียวเขียวแล้วก็จะมาออกน้ำตาล แล้วก็แห้งกรอบแล้วก็หล่นจากหล่นไม่หล่นมันก็ต้องหล่นลมพัดไม่พัดมันก็ต้องหล่นคนเรามาถึงเวลาจะตายไม่ตายมาถึงเวลามันก็ต้องไปที่ชอบที่ชอบ เพราะฉะนั้น ในบทนี้พระพุทธเจ้าเน้นมาที่ตัวเราว่าเราจะเกิดมาเป็น สูงต่ำร่ำรวยยากจนหรือเป็นยาจกขอทานวันนี้พก ทำมาหากินระดับไหนก็แล้วแต่ สุดท้ายเนี่ยชีวิตมันก็ต้องฝังร่างบนแผ่นดินไม่ว่าคุณจะไปตายบนฟ้าตายในน้ำคนก็จะลากศพมาเผาเอากระดูกมาก็ยังดี เนี่ยสุดท้ายพระเจ้าบอกว่าร่างกายจะถูกทับถมบนแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้หาประโยชน์ไม่ได้จริงๆท่อนไม้อาจจะมีประโยชน์กว่ามนุษย์เวลาตายแล้วนะ เพราะฉะนั้นเหมือนท่อนไม้ทุกคนต้องตายแต่เมื่อเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตาย เราก็ย้อนกลับไปสิเราควรจะทำอะไรเพราะพระพุทธเจ้าเดี๋ยวจะตัดต่อไปอีกว่าคนเราเนี่ยเวลาตายแล้วสิ่งที่จะตามเป็นเงาตามตัวมีสองเรื่อง บาปกับบุญ ผมเชื่อว่าคนทั้งโลกเนี่ยอยากให้บุญตามตัวไปไม่อยากให้เป็นบาปตามตัวไป เพราะฉะนั้นอยากให้บุญตามตัวไปท่านก็ต้องทำบุญ บุญก็คือเครื่องชำระจิตใจนั่นเองนะทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ยทำไหว้พระสวดมนต์นี่ก็ไม่ต้องเสียเงินรักษาศีลนี่ก็ไม่ต้องเสียเงินนะช่วยเหลือเนี่ยอย่างมาอัดรายการ YouTube แบ่งปันให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยอย่างผมทำหรือสันตินี่เข้ามาร่วมทำกับผมเป็นตากล้องเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเงินนะทำด้วยใจแล้วก็แบ่งปันไป ไม่จะกดไลค์กดชงกดแชร์นี่ไม่ได้สนใจนะเพียงแต่ทำ คนที่ควรจะฟังก็ได้ฟังคนไม่ควรฟังเขาก็ไม่ฟังก็เรื่องของเขาทางใครทางมันแต่ตายแล้วจะนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทันทีใกล้จะตายเนี่ยนึกถึงเลย บางคนเอาอะไรนะเอาวิทยุเอาเทปไปพ่อแม่ฟังชินบัญชรฟัง บทสวดพาหุงมหากาก็ตอนเป็นนี่แหละทำบุญเนี่ยมากที่สุดแล้วเนี่ยทำซะทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะอย่าไปคิดอะไรมากทำไปเรื่อยๆนี่ฝากธนาคารไว้ดีก็ฝากเงินพอเงินตายไปบาทเดียวนะสับเปลือยังเอาไปเลยนะไม่ได้เอาไปกินในภพภูมินี้ สร้างเสบียงหรือยังพระพุทธเจ้าบอกสร้างเสบียงเตรียมเสบียงท่านหรือยังแก่แล้วอายุเยอะแล้วมากแล้ว6 70 80แล้วเนี่ยจะไปแล้วยังไม่ตีตั๋วเลยบางคน first class ไปแล้ว business class หรือบางคนบอก ตังจะซื้อตั๋วยังไม่มีเลยก็คือไม่ได้ทำบุญไว้เลยมันจะเอาอะไรไปแลกซื้อตั๋วเขาเราทำบุญนี่แหละตั๋วชั้นหนึ่งเลยไม่ต้องเสียเงินถ้านั่งการบินยังต้อง เครื่องบินยังต้องเสียเงินแต่ว่าทำบุญเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเอาร่างกายและจิตใจไปทำเป็นจิตอาสาก็ได้เงิน ได้บุญกุศล เหลือเฟือแล้วนะครับ นี่ก็คือ อีกบทหนึ่ง ใครจะครองแผ่นดินนี้พร้อมทั้งยมโลกและเทวโลก ใครจะเลือกเฟ้นพระธรรมบทเนี่ยเห็นไหมพูดใครจะเลือกเฟ้นพระธรรมบทที่ทรงแสดงไว้ดีแล้วเหมือนนายมาลาการผู้ชาญฉลาด เลือกเก็บดอกไม้ฉันนั้น ในบทนี้ก็แปลว่างี้ครับ ว่าในแผ่นดินเนี่ยใครจะครองแผ่นดินทั้งยมโลกเทวโลกยมก็คือ <laughs> นรกนะฮะเทวโลกก็คือบนสวรรค์เทวดานะฮะใครจะเลือกเฟ้นพระธรรมบทเห็นไหมครับนี่ใครจะเลือกเฟ้นธรรมบทเนี่ยที่ผมกำลังพูดเนี่ยใครจะเลือกที่พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงไว้ เหมือนกับนายมาลาการก็คือใช่ร้อยดอกไม้เนี่ยท่านจะเห็นไหมแถวประคองตลาดหรือตามตลาดนัดใหญ่ๆจะมีคนมาร้อยพวงมาลัยขายที่อตกอะไรเนี่ยก็จะมีร้อยพวงมาลัยมะลิหอมพวงละ300พวงละพันพวงละหมื่นอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนายมาลาการเนี่ยเขาเลือกเก็บดอกไม้เขาก็ต้องเอาดอกหอมๆสวยๆงามๆดอกเหม็นๆดอกเน่าๆเขาก็ไม่เอามาแล้วหลากสีดอกไม้มาหลากสีและเก็บเรียบรวบรวมมาแล้วก็ทำเป็นพวงมาลัยทำเป็นช่อทำเป็นอะไรสวยงามก็เหมือนเราเก็บธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมบทเนี่ยที่ผมกำลังพูดเนี่ย เอามาปฏิบัติ นะเลือกมาปฏิบัติเพราะธรรมบทนี่มีเยอะนะครับมีตั้ง 400-500 กว่าคำที่เขาสรุปมาเราก็เลือกมาสัก3คำ5คำ10คำที่ผมกำลังพูดเนี่ยถ้าเลือกมาสักนิดเดียวเอาเลือกข้อแรกเลยที่พูดไปวันนี้ ไม่ทำชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสตั้งเป้าไว้เลยชั่วไม่ทำเลยยังไงก็ไม่ทำนิดเดียวก็ไม่ทำพอนิดเดียวทำแล้วเป็นเชื้อนะฮะทำความดีเนี่ยทำเข้าไปนะใส่บาตรทำบุญนั่งไหว้พระสวดมนต์ช่วยเหลือชาวบ้านจุนเจือสังคมอะไรที่เขาย่ำแย่เนี่ยเรามีโอกาสเราก็ช่วยเขาเห็นไหม บำเพ็ญภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิวิปัสสนาพิจารณาสังขารเรานี่มันไม่แน่นอนนะอะไรต่างๆเนี่ยนี่ไงเราก็เลือกธรรมบทมาพวกแล้วเราก็เอามาทำความดีเหมือนนายมาลาการเลือกดอกไม้ฉันใดนี่ผู้เจ้านั้นเปรียบเทียบไว้เมื่อเปรียบเทียบแล้วเราเป็นผู้เป็นคนเป็นมนุษย์นี่เป็นภพภูมิที่ดีที่สุดในบรรดาที่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบแล้วมันจะมี31ภพภูมิเทวดานี่6พรหมนี่20นะฮะเป็นเท่าไหร่แล้ว26เข้าไปแล้วมนุษย์อีก1เป็น7ไอ้ข้างล่างเขาเรียกว่าอบายภูมิอีก4นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ท่านลองนึกถึงตอนนี้ท่านเกิดเป็นมนุษย์นั่งฟังอาจารย์หลักแก้วได้เนี่ยโชคดี ต่อมาโชคร้ายเกิดเป็นหมาถึงจะหมาน่ารักหมาพันนู้นพันนี้ชั้นดีก็ไม่มาสู้มนุษย์ไม่ได้หรือจะเกิดเป็นแมวเกิดเป็นปลาเกิดไก่ย่างให้เขาไปแขวนคอเนี่ยไก่ย่างไก่ต้มไก่อะไรต่างหรือจะเกิดเป็นเป็ดเกิดเป็นปลาเนี่ย กัดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเงินก็ไม่มีจะสร้างบ้านตัวเองก็ต้องนกเนี่ยจะสร้างได้ใช้ขาหยิบมาแล้วก็เอาปากว่าจะได้เป็นรังนกกระจาบคนก็สอยเอาไปกินซะอีกนะไปฟ้องร้องใครก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันสุดประเสริฐแต่เราจะต้องสุดประเสริฐด้วยการฝึกนะครับ นะถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานหรอกแต่ถ้าเราฝึกได้นะจากมนุษย์ให้เป็นเทวดาจากเทวดาให้เป็นชั้นพรหมจากพรหมกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นชั้นดีเป็น ฝึกให้จนได้พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหัตผลนี่ก็ไปเลยมันไปได้ ดีกว่าภพภูมิอื่นมันมี31ให้เลือก ท่านก็ถือกุญแจดิ ว่าท่านจะเลือกชั้นไหนท่านก็ปฏิบัติ คือพวกนี้ไม่มีวิ่งเส้นไม่มีเต้นไม่มีตัดหน้าตัดหลังไม่มีไปขอเจ้านายขอไปสวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้ ไม่มีเด็ดขาดไปสวรรค์ชั้นไหนก็ไม่ได้ อีกสัก หัวข้อหนึ่งนะครับบทนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องตาย ก็ควรสร้างบุญกุศลเอาไว้ให้มาก เหมือนนายมาลาการร้อยพวงมาลัยเป็นจำนวนมากจากกองดอกไม้ชั้นนั้นคล้ายกันเมื่อกี้ ทีนี้เขาเน้นย้ำไปอีกท่านเน้นย้ำว่าเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องตายจำไว้ เราต้องตายแต่สังคมต้องอยู่ ก่อนตายเราควรจะมีเสบียงเนี่ยจำเอาไว้เลยพระเจ้าบอกว่าเตรียมเสบียงไว้หรือยังผู้เฒ่าทั้งหลายเตรียมเสบียงไว้หรือยังทำเสบียงไว้เยอะๆหรือยังเนี่ยพระเจ้าบอกเมื่อเกิดแล้วต้องตายก็ควรสร้างบุญกุศลเอาไว้ให้มากไอ้บุญกุศลตัวนี้แหละครับ นะฮะกุศลแปลว่าฉลาดบุญแปลว่าชะล้าง ชะล้างจิตใจอย่างสะอาด ไม่ได้ชะล้างแบบโง่ๆเซ่อๆหมดเงินหมดทองกันไม่ได้ต้องสร้างแบบฉลาดหมดเงินก็ขอให้หมดไปในทางที่สร้างสรรค์ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากให้คนที่เขาไม่มีโอกาสเขาได้รับอานิสงส์ที่เรามีเงินเยอะเนี่ยช่วยคนดีกว่าสร้างนู่นสร้างนี่ช่วยคนดีกว่าเพราะตอนนี้ปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บโลกทั้งโลกมันกำลังร้อนรนด้วยจิตมันร้อนอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ขนมาต่อสู้กันเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาเราจะต้องตายแล้วก็ควรสร้างบุญกุศลเห็นไหมพระเจ้าบอกไม่ได้ไปสร้าง นู่นสร้างนี่เลยสร้างบุญกุศลเอาไว้มาก เหมือนนายมาลาการท่านก็เปรียบเทียบ ช่างร้อยพวงมาลัยอีกแล้วนะร้อยพวงมาลัยจากกองนู้นกองนี้ก็คือเอาพระธรรมบทนะมาปฏิบัติเลือกมาปฏิบัติและปฏิบัติให้เยอะๆมันก็จะได้ติดตัวเราไปเวลาตายไม่ต้องให้ลูกมาโอ้ยคุณพ่อคุณแม่ไปชั้นนู้นชั้นนี้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้น จาตุมหาราชิกายามาดาวดึงไม่ต้องบอกเขาไปของเขาตามกรรมที่เขาทำท่านจำไว้ นี่แหละครับเรื่องราวในธรรมบทซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆที่น้อมนำมาฝากกันวันละนิดวันละหน่อย เก็บได้วันละนิดวันละหน่อยท่านก็เป็นบุญกุศลของท่านก็เป็นบุญของผมได้มีโอกาสถ่ายทอด พุทธพจน์หรือว่าพระธรรมบทของพระพุทธเจ้าออกไปสู่สายตาประชาชนหรือมหาชน จำนวนมาก เมื่อได้รับบุญกุศลนี้ท่านก็ไปน้อมนำไปปฏิบัติหรือไปสานต่อหรือไปส่งต่อก็จะเป็นบุญด้วยกันทุกฝ่ายสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู